ณโลกที่ผู้คนต่างเสาะหารักแท้ เรามักได้ยินคำถามว่า จะทำอย่างไรให้ความรักยืนยาว ทำอย่างไรให้รักมั่นคงไม่ร้างรา อะไรคือสิ่งเลี้ยงดูให้ความรักไม่แห้งเหี่ยว พระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูแห่งโลกมิได้ทรงนิ่งเฉยต่อปัญหานี้ ตรงกันข้าม พระองค์ตรัสไว้ชัดว่า ความรักจะยั่งยืนได้ ต้องอาศัยสิ่งเลี้ยงดูสองประการคือ มีความเห็นเหมือนกัน และมีความประพฤติเสมอกัน หรือในภาษาบาลีเรียกว่า ทิฏฐิสมัญญตา และศีลสมัญญตา รักที่ปราศจากอาหาร ก็เหมือนต้นไม้ไร้น้ำ คนส่วนใหญ่มักเชื่อว่า ความรักนั้นอาศัยเพียงความรู้สึก หรืออารมณ์โหยหาเท่านั้น แต่แท้จริง ความรักก็เหมือนต้นไม้ที่ต้องการน้ำ ดิน แสงแดด และการดูแลอย่างต่อเนื่อง ความรู้สึกรักที่เกิดขึ้นตอนแรก อาจเหมือนประกายไฟเล็กๆ ที่ติดง่ายเมื่อใจยังใหม่ แต่หากขาดการเติมเชื้อ ขาดสิ่งเกื้อหนุน ประกายไฟนั้นก็อาจกลายเป็นขี้เถ้าในไม่ช้า ความรักมิใช่เพียงแค่ใจตรงกัน แต่ต้องเห็นและใช้ชีวิตร่วมกันได้ ความรักที่มั่นคงมิใช่แค่การรู้สึกดีต่อกัน แต่คือการเห็นโลกในมุมใกล้เคียงกัน เชื่อในสิ่งที่ไม่ขัดกัน ดำเนินชีวิตโดยไม่ขัดแย้งกันในแก่น พระพุทธองค์ตรัสว่า คนที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนยั่งยืนต้องมี 1. ทิฏฐิสมัญญตา ความเห็นเหมือนกัน 2. ศีลสมัญญตา ความประพฤติเสมอกัน ซึ่งคำสอนนี้มิใช่เพียงหลักของคู่ครอง แต่ใช้ได้กับมิตรสหาย เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ชุมชนทางธรรม ทิฏฐิสมัญญตา ความเห็นเหมือนกันคืออะไร ทิฏฐิหมายถึง ความเห็น ความเชื่อ ความเข้าใจต่อโลกและชีวิต สมัญญตา แปลว่า ความเสมอกัน รวมกันจึงหมายถึง มีความเห็นที่กลมกลืนกัน เห็นไปในทางเดียวกันในหลักสำคัญของชีวิต ลองจินตนาการคู่รักที่ฝ่ายหนึ่งเชื่อเรื่องกรรม อีกฝ่ายเชื่อว่าทำอะไรก็ได้ไม่ต้องรับผิดชอบ คนหนึ่งเห็นคุณค่าของความซื่อสัตย์ อีกคนกลับยอมรับการโกงแบบเพื่อความอยู่รอด ความสัมพันธ์ย่อมเต็มไปด้วยความขัดแย้ง แม้จะรักกันปานใด หากมองโลกไม่เหมือนกัน ย่อมยากที่จะร่วมทาง ตัวอย่างความเห็นที่ควรเหมือนกัน หรือใกล้เคียงกัน 1. เป้าหมายชีวิต จะอยู่ไปเพื่ออะไร เพื่อสุข เพื่อธรรม หรือเพื่อสะสม 2. คุณค่าทางจิตใจ ความดี ความซื่อสัตย์ เมตตาสำคัญหรือไม่ 3. ศรัทธาในสิ่งเดียวกัน เคารพอะไร บูชาอะไร หรือเห็นว่าทุกอย่างไร้ค่า 4. ทัศนะต่อครอบครัว การมีลูก การเลี้ยงดู การดูแลพ่อแม่ เห็นตรงกันหรือไม่ 5. วิธีแก้ปัญหา ใช้ความอดทนหรือใช้อารมณ์ อภัยหรือเอาคืน ทิฏฐิสมัญญตาจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก หากแต่คือรากฐานของความสัมพันธ์ที่มั่นคงอย่างแท้จริง ศีลสมัญญตา ความประพฤติเสมอกันคืออะไร ศีล หมายถึง กายกรรม วจีกรรม คือการกระทำทั้งทางกายและคำพูด สมัญญตาคือความเสมอกัน จึงแปลว่า มีพฤติกรรม การใช้ชีวิต และจริยธรรมที่คล้ายคลึงกัน ไม่แตกต่างจนเกินไป ลองคิดถึงคู่สามีภรรยาที่ฝ่ายหนึ่งชอบเที่ยวกลางคืน ดื่มเหล้ากลับดึก อีกฝ่ายชอบนั่งสมาธิ นอนแต่หัวค่ำ ตื่นเช้าทำบุญ จะอยู่ร่วมกันได้อย่างราบรื่นหรือไม่ หรือเพื่อนสองคนที่คนหนึ่งพูดไพเราะ สุภาพ อีกคนชอบหยาบคาย ด่าทอคนอื่น จะคบกันได้นานแค่ไหน ศีลสมัญญตา ยิ่งกว่าความดี คือดีในแบบเดียวกัน บางคู่ไม่ได้ทะเลาะเพราะใครผิดใครถูก แต่เพราะใช้ชีวิตต่างกันเกินไป แม้จะไม่ได้ทำชั่ว เหมือนคนหนึ่งกินเจ อีกคนชอบเนื้อวัว คนหนึ่งประหยัด อีกคนฟุ่มเฟือย คนหนึ่งซื่อสัตย์ อีกคนเจ้าชู้ หากไม่เปลี่ยนหรือไม่ประคองศีลให้กลมกลืนกัน สุดท้ายก็อาจต้องแยกจาก แม้จะยังรักกันอยู่ สองอย่างนี้คืออาหารที่เลี้ยงความรัก เปรียบเหมือนต้นไม้ ความเห็นเหมือนกัน คือราก ความประพฤติเสมอกัน คือลำต้นและกิ่งใบ อารมณ์ ความรู้สึก คือดอกและผล หลายคู่รักมุ่งดูแต่ผลว่าหอมหวานหรือไม่ แต่ลืมดูว่ารากและลำต้นแข็งแรงหรือเปล่า หากพื้นฐานไม่ดี ดินไม่ดี น้ำไม่มี ผลก็คงอยู่ไม่นาน รักแท้ต้องปรับไม่ใช่แค่รับ มีคำกล่าวว่า ถ้ารักต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น คำนี้ฟังดูดี แต่อาจเป็นกับดัก หากเราเข้าใจว่าไม่ต้องปรับ ไม่ต้องพัฒนา รักแท้จึงไม่ใช่แค่รับได้ แต่คือพร้อมจะปรับเพื่อเดินร่วมกัน 1. ปรับความเห็น เรียนรู้กัน เปิดใจฟัง 2. ปรับพฤติกรรม ลดละสิ่งที่เป็นพิษต่อกัน 3. ปรับชีวิตเพื่อให้ศีลและทิฏฐิกลมกลืนกันมากขึ้น ความรักที่มีชีวิตคือความรักที่กล้าเติบโต ไม่ติดอยู่กับฉันเป็นแบบนี้ แต่ถามว่าเราจะเดินไปด้วยกันอย่างไร ในพระสูตรหลายแห่ง พระองค์ตรัสถึงการเลือกคบคน แม้แต่ในมิตรภาพก็ทรงเตือนไม่ให้คบคนผิดศีล ผิดทิฏฐิ เพราะจะนำภัยมาสู่ตนเอง หากพระองค์ตรัสถึงมิตรอย่างนี้สำหรับคู่ชีวิตยิ่งต้องพิจารณาละเอียดลึกซึ้งยิ่งกว่า ในอัคคปสาทสูตร พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ที่มีความเห็นเหมือนกัน มีศีลเสมอกัน ย่อมอยู่ร่วมกันได้นาน นี่มิใช่เพียงคำสอนธรรมดา แต่คือกฎของความรักในทางธรรม รักใดไม่พัฒนาย่อมเป็นรักที่ค่อยๆตาย ไม่ว่ารักจะเริ่มจากพรหมลิขิต หรือการเลือกด้วยเหตุผล หากไม่มีอาหารแห่งธรรมะหล่อเลี้ยง รักนั้นย่อมเหี่ยวแห้งไปในวันหนึ่ง ความรักเปรียบเสมือนเปลวไฟ ต้องเติมเชื้อ ต้องดูแล ต้องมีวินัย มิใช่ปล่อยให้โชคชะตาเป็นคนตัดสิน สรุป อยากให้ความรักยืนยาว ต้องไม่ลืมสองสิ่งนี้ 1. มีความเห็นเหมือนกัน คุยกันรู้เรื่อง เห็นทางเดินชีวิตคล้ายกัน เคารพและศรัทธาในสิ่งเดียวกัน 2. มีความประพฤติเสมอกัน มีศีลธรรมใกล้เคียงกัน ไม่ขัดแย้งในวิถีชีวิต ใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างราบรื่น ถ้าขาดสองสิ่งนี้ ไม่ว่ารักจะยิ่งใหญ่เพียงใด สุดท้ายก็อาจจบลงด้วยน้ำตา ความรักมิใช่สิ่งที่จะอยู่รอดได้ด้วยหัวใจเพียงดวงเดียว หากต้องอาศัยความเห็นและความประพฤติที่เดินเคียงกัน ความรักที่ไม่มีทิฏฐิเหมือนกัน ไม่มีศีลเสมอกัน ก็เหมือนเรือสองลำผูกเชือกไว้ แต่พายสวนทางกัน ไม่มีวันถึงฝั่ง